ผมวิลลี่จากมิลานนะครับ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมจอ 10 นิ้ว Octa Core รุ่นใหม่ครับ ในรถ Nissan X-Trail คันนี้ครับ เดี๋ยวพามาชมภายในรถกันเลยนะครับ ครับ แล้วตอนนี้เราก็อยู่กับภายในรถ Nissan X-Trail คันนี้นะครับ ตัวนี้นี่จะเป็นจอเดิมของรถนะฮะ แล้วก็จะมีระบบกล้องรอบคันเนี่ยเป็นกล้องข้างกล้องรอบคันมาด้วย นะฮะแล้วเราจะทำการเปลี่ยนจอรุ่นใหม่ครับ 10 นิ้ว Android รุ่น Octa Core ตัวนี้ครับ เราจะติดตั้งเข้าไปแทนที่เดิมตรงนี้นะฮะ รุ่นนี้เนี่ยจะมีความพิเศษคือจะมีช่องสายต่อ HDMI และ Fiber Optic มาด้วยนะฮะ เป็นรุ่นที่เราพัฒนามาเพื่อคุณภาพเสียงและภาพเลยนะฮะ คอนเซปต์คือรุ่นลื่นเร็วแรงครับคันนี้ตัวนี้ฮะ แล้วคันนี้เนี่ยเราจะมีอุปกรณ์เสริมในการใช้งานเนี่ยคือจะมีกล่องนะฮะ เป็นกล่อง control ครับ CAN bus 2กล่อง เชื่อมเข้าไปเนี่ย โดยใช้เป็นปลั๊กสำเร็จรูปเลยนะฮะ ไม่ต้องตัดต่อสาย เป็นชุดปลั๊กตัวนี้เอามาเชื่อมเข้ากับระบบกล้องรอบคันของ Nissan X-Trail คันนี้ นะครับ เดี๋ยวเรามาชมตอนเสร็จกันครับว่า งานจะลงตัวเรียบร้อยขนาดไหนครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็อยู่กับภายในรถ Nissan X-Trail คันนี้นะครับ กับจอ 10 นิ้ว Android รุ่นใหม่ล่าสุด Octa Core ครับตัวนี้ คอนเซปต์นี่ตัวนี้ทัชสกรีนแบบลื่นไหลนะฮะ ลื่นเร็วแรงครับตัวนี้ ลื่นนิ่มเลยฮะติดปลายสัมผัสครับ เดี๋ยวเราทดสอบเรื่องของภาพก่อนนะฮะ ไฟเพลงไฟหนังครับ เราจะเล่นผ่านแอป MX Player นะฮะ ดังเบาจากพวงมาลัยได้เลยนะครับ จอใหญ่จริงๆฮะ ภาพคมชัดเลยฮะ รองรับไฟล์ MKV หรือไฟล์ 1920p สบายๆนะฮะ สวยจริงๆครับ นอกจากนี้ยังมีเรื่องการฟังเพลงแบบออนไลน์นะฮะ เดี๋ยวเราไปยังจุ๊กมิวสิกครับ ฟังเพลงแบบออนไลน์ได้เลยนะฮะ ฟังได้ทั้งเพลงไทยเพลงสากลนะครับ ตัวนี้ส่งสัญญาณเสียงเป็นแบบ HD นะฮะ ระหว่างที่ท่านฟังจุกนะครับ ยังไปใช้งานอย่าง Google Map ได้เลยครับ ไปยัง Google Map นะฮะ แผนที่นำทางที่แม่นยำที่สุดครับตัวนี้ สั่งงานด้วยเสียงได้ครับ ซีคอนสแควร์ สะดวกรวดเร็วทันใจจริงๆครับ ไปไหนไม่มีหลงฮะตัวนี้ โอเคแล้วเดี๋ยวผมจะลองใช้งานด้วยการสั่งงานด้วยเสียงในการเปิด YouTube นะครับ โอเค Google ใหม่นะฮะโอเค Google เปิด YouTube เนี่ยฮะแค่นี้เองครับ ท่านก็สามารถสั่งงานด้วยเสียงได้สบายๆครับ มีคอนเทนต์ต่างๆขึ้นมาโชว์ได้เลยนะฮะ เลือกชมรายการโปรดปรานของท่านได้เลยครับ
คุณชอบวงร็อกวงอะไรครับ
ซิลครับ
สะดวกสบาย work มากๆครับกับจอ 10 นิ้ว Android รุ่น Octa Core ตัวนี้นะฮะ รุ่นใหม่ล่าสุด
ของคุณคือเพลง
แล้วคราวนี้เรามีติดตั้ง
สองรักใช่ไหมครับ
Tuner Digital TV ด้วยครับ เป็นของ Asuka เดี๋ยวเราไปยัง Tuner TV Digital นะ
น่าจะทำโชว์ออกมาได้ดี
ความไวสูงครับตัวนี้มีแถมรีโมทมาให้อีกตัวหนึ่งนะครับ
น่าจะถูกใจกรรม
ใช้ในการปรับเปลี่ยนเลือกช่องนะครับ เนี่ย
ต่อหนึ่งครับจากอิสมาเอลซาเก้แบ็คขวาครับ
ตัวนี้ความเร็วทะลุ 160 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยนะฮะ
ได้จากฟรีคิกบ้างนะครับแต่เป็นจังหวะ เข้ามาซ้ำนะครับของอิสมาเอลซาเก้นะครับ
ในส่วนกล้องมองหลังก็ยังใช้งานได้ครับ
แบ็คขวาที่เติมขึ้นมา
ตัดเข้าเกียร์ถอยหลังนะฮะ
ประตูแรกของเขาในศึก
กล้องมองหลังยังทำงานนะครับ
คิงคัพนะครับ ดูครับฟรีคิก
กล้องหน้ากล้องข้างนี่ทำงานหมดนะฮะ
เปิดเข้ามาเสาแรกกดดันได้ดีด้วยนะครับ พลาดเหมือนกันนะครับ
ปุ่มกล้องข้างนี่จะอยู่ที่พวงมาลัยแล้วนะครับ
ทางผู้รักษาประตูของเกาหลีเหนือเขา จังหวะแรกเนี่ยดูครับ
กดติ๊กปุ๊บเนี่ย จะตัดเป็นกล้องข้างนะฮะแล้วก็ดูกล้องรอบคันได้เลย
เซฟมาเนี่ยไม่พ้นนะครับ ลีมยองกุ๊ก แล้วก็มาเข้าทางอิสมาเอลซาเก้นะครับที่ยืนแล้วก็รอซ้ำอยู่ตรงนั้นนะครับ
เนี่ยใช้งานฟังก์ชันของรถเดิมเนี่ย ยังใช้งานได้เหมือนเดิมหมดนะครับ เนี่ยฮะ
นี่ครับได้งานเสาแรกเหมือนกันนะครับ
กลับมาปุ๊บออกไปหน้าเดิม
ตามมาจังหวะซัดลูกนี้ก็ หายเลยครับ 1-1ครับเกมกลับมาเริ่มกันใหม่นะครับ
แล้วคันนี้เราได้ใส่ OBD ไว้ด้วยนะครับ เป็นแอป OBD Talk นะฮะ
การชิง อันดับที่3นะครับยังเข้ม
เป็น Racing Meter นะฮะ
ข้นเหมือนเดิมครับ
โชว์เรื่องของการวัดรอบเครื่องนะฮะ
นี่ครับโอ้โหตรงนั้นนี่ผู้เล่นเกาหลีเหนือ
เนี่ย Torque ครับ เป็นการโชว์อุณหภูมิหม้อน้ำรอบเครื่องต่างๆนะฮะ เดี๋ยวจะเปลี่ยนเป็นหน้า Racing ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมลองเร่งเครื่องคันเร่งดูนะครับ เนี่ยขึ้นตามรอบเครื่องเลยนะฮะ แจ๋วมากๆเลยครับคันนี้ ลงตัวครับในรถ Nissan X-Trail กับจอ 10 นิ้ว Android Octa Core ตัวใหม่ล่าสุดครับ ท่านที่สนใจนะครับ ติดต่อที่ผมวิลลี่ได้ครับ ที่เบอร์โทร 086-956-6659 วันนี้ขอบคุณมากนะครับ สวัสดีครับ